คืนนี้ก็จะสาหัสหน่อยเพราะว่า คนเยอะนะ บางทีใช้เวลาถึงสองชั่วโมงสอบอารมณ์ นะเพราะว่า ทำกันมานานแล้วนะ หลายปีแล้วนะสำหรับห้องนี้ ทีนี้โยมที่ เรียนอยู่ในห้องยี่สิบเอ็ดวันส่งคำถามเข้ามา ก็จะถือโอกาสตอบเย็นนี้เลยนะ คำถามแรกถามว่านั่งสมาธิอย่างไรถึงจะดี นั่งบ่อยๆ <laughs> นะ นั่งบ่อยๆถึงจะดี นั่งจนกระทั่งมันชำนาญขึ้นมาเนี่ย นะ คือนั่งยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกว่ามันเหมาะกับสังขารเราเนี่ยนะฮะสรีระร่างกายของเรา นะ อย่างแรกเลยนะปรับท่านั่งให้พอเหมาะกับตัวเองก่อน นะอย่างที่สองก็คืออย่าไปคาดหวังกับความสงบนะ ตั้งเวลาไว้สำหรับคนใหม่นะ สมมติว่านั่งสามสิบนาทีนั่งให้ครบอย่าลุกอย่าหนี ปวดให้ตายขนาดไหนก็โดนเข้าไปตรงๆเลยนะ นะเรียนรู้จาก อาการของกายของใจตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวต่อไปมันก็จะสงบของมันเอง นะ นี่พอทำบ่อยๆเข้าก็เกิดความชำนาญขึ้นมาเองนะ ถึงต้องใช้เวลาถึงยี่สิบเอ็ดวันในการจัดคอร์สครั้งนี้นะ นะ โยมก็ เก็บสะสมข้อมูลนะ นะข้อมูลในการดูตัวเองรู้ทันตัวเองรู้จักอาการของจิตตัวเองอาการของกายตัวเองอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวต่อไปมันปัญญามันทำงานเองนะ ทำอย่างไรข้อที่สองนะทำอย่างไรถึงจะเข้าใจว่าใจที่ฟุ้ง บ่อยๆกับจิตที่สงบเงียบสบายในการทำสมาธิแบบไหนควรยึดปฏิบัติ ไม่ควรยึดทั้งสองอย่างนะ <laughs> ทำทั้งปวงไม่ควรยึดถือนะสงบก็ไม่เอานะฟุ้งซ่านก็ไม่เอานะไม่เอาทั้งสองอย่าง นะจะไปยึดอะไรไว้ทำไม นะ ถ้ายึดมันก็หนักขึ้นมาทันทีนะเพราะฉะนั้น มันจะสงบหรือจะฟุ้งซ่านก็ให้รู้ว่านี่คืออาการของ ของอาการของจิตอย่างหนึ่งแค่นั้นเองสงบก็รู้ว่าสงบ จิตตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตตั้งมั่นอย่างเงี้ยนะจิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านแค่นั้นเองพระเจ้าสอนง่ายๆแค่นี้ นะจะไปยึดเพื่ออะไรนะ พระเจ้าให้รู้ไม่ได้ให้ยึดนะ มันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะ ปัญหาของคนที่ปฏิบัติใหม่ก็คือคิดว่าสงบดีกว่าฟุ้งซ่านซึ่งแน่นอนว่าสงบมันเป็นอาการที่เป็นกุศล ไอ้ความฟุ้งนั่นเป็นอาการของอกุศลนะ ในเวลากุศลเกิดมันก็จิตมันก็ทุกข์กันนะมันก็ไม่อยากจะฟุ้งซ่านหรอกไม่มีใครอยากฟุ้งซ่าน นะแต่ก็ไม่มีใครเลือกได้เหมือนกันว่าจะฟุ้งซ่านหรือจะสงบ นะมันแล้วแต่เหตุปัจจัยของมันนะ นะ นี่พอสงบแล้วมีความสุขนะ ก็ติดสุขทีนี้เนี่ยติดสงบนี่เนี่ย หนักยิ่งกว่าไอ้ติดหนักยิ่งกว่าไอ้ความฟุ้งซ่านนั่นอีกทีนี้นะไม่ไปไม่มาติดอยู่แค่นั้นแหละ มันหลายรายหลายคนที่ปฏิบัติแล้ว พอเจอภาวะของความฟุ้งเนี่ยนะโดยเฉพาะพวกที่เคยสงบมาก่อนเนี่ยนะ พอเจอความฟุ้งแล้วทีนี้มีความรู้สึกว่าตัวเอง ปฏิบัติ ถอยหลังเข้าคลองแล้วฉันเลิกปฏิบัติดีกว่าเนี่ยหลายคนชอบเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าเอาความสงบมาเป็นตัววัดเอามาวัดไม่ได้ ไม่งั้นฤาษีชีไพรสมัยก่อนก่อนที่จะพระเจ้าจะเกิดเขาก็สงบกันอย่างเงี้ยทั้งนั้นแหละนะ ได้ฌานอภิญญาสมาบัติกันทั้งนั้น นั่งกัน ประเภท รากไม้ นะพันรอบตัวอะไรเงี้ยนะ นะ นั่งกันอยู่เป็นเดือนๆบางทีนะ แล้วพวกนั้นก็ฝึกหนักกว่าแบบที่เราฝึกด้วยซ้ำไปถ้าเราไปเห็นนะก็มีการเรียนศึกษาเรื่องของท่านั่งวิธีการหายใจอะไรสารพัดเนี่ยที่เรียกว่าปราณ หรือปรายณะอะไรพวกนี้ นะอาสนะท่านั่งอะไรทั้งหลายที่เขาคิดค้นกันมาเนี่ยเขาทำกันมาก่อนที่พุทธศาสนาจะเกิดด้วยซ้ำไป นะแต่ว่าที่เข้าไปติดอยู่ก็คือติดอยู่ที่แค่ความสงบ นะพอถึงที่สุดของมันก็ เข้าไปถึงสมาบัติแปดแล้วก็จบอยู่แค่นั้น นะไม่งั้นนะเจ้าชายสิทธัตถะหลังจากที่ออกบวชนะออกมาวิเนศกรมไปเจออุทกดาบสอาราลดาบสอาราลกดาบสเนี่ย คงจะบรรลุสัมมาสัมพุทธะไปแล้วมั้ง นะแต่พอเห็นว่านี่มันยังไม่ใช่ที่สุดแห่งทุกข์นะพระเจ้าจึงไปแสวงหาด้วยตัวเองเนี่ยนะ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปติดตายอยู่แค่นี้นะถ้าติดอยู่แค่นี้ไปไม่รอดนั่นเวลาปฏิบัติของจริงนี่มันต้องเห็นทุกข์ นะ เห็นทุกข์ชัดขึ้นชัดขึ้นจนกระทั่งใจเลิกทุกข์ไปกับมันนะ วางความทุกข์นั้นได้นะไม่เอาอะไรกับมันสักอย่างนะ นะเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นได้นะมันถึงจะไปรอดนะเวลาเราภาวนาอันนี้ วิธีการแบบพุทธก็คือเรื่องของ นะการที่มีจิตอยู่เหนืออารมณ์ โลกโลกแบบเนี้ยทั้งความสงบทั้งความฟุ้งซ่านพวกเนี้ยนะ นะไม่ยึดไว้สักอย่างหนึ่ง ข้อที่สามถามว่าการตามลมหายใจไปเรื่อยแบบเบาๆยาวๆและลึกในขณะที่นั่งสมาธิแบบมีสติ ไม่เรียกว่าเพลินในอารมณ์ใช่ไหมเพราะ รู้สึกเหมือนว่ากำลังเข้าไป ค้นนะอยากทดลองหาคำตอบที่สงสัยแต่กลัวว่าจะไป นะ ผิดทางกลายเป็นเพลินไปในอารมณ์นะ ก็ทดลองดูแค่นั้นเองอาตมาว่านะที่จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าสอนให้ทดลองนะ อย่าเพิ่งเชื่อ นะทดลองดูว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วใจมันเป็นยังไงนะถ้าทำแล้วมันมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ทางกับปรับเปลี่ยนแค่นั้นเอง นะไม่จำเป็นต้องเชื่อใครนะอาตมาว่านะเวลาเราภาวนาบางคนกลัวจะไปติดความสงบบางทีความสงบยังไม่โผล่เลย จะไปเอาอะไรมาติดนี่นะ นะ เพราะฉะนั้นลุยเข้าไปเลยนะถ้ามันจะดิ่งปล่อยให้มันดิ่งลงไปเลยปล่อยให้มัน นะเข้าไปในสมาธินั่นเลยดูซิว่าจิตที่เป็นสมาธิกับจิตที่ไม่เป็นสมาธิมันต่างกันยังไงมันจะได้เกิดการเทียบเคียงขึ้นมานะ เดี๋ยวมันรู้เองว่าอะไรถูกอะไรผิดเพราะเวลาเราฟังอย่างเงี้ยฟังคนอื่นเขาพูดให้ฟังมันก็เหมือนเรา เอาความฝันของคนอื่นมานั่งคิดแค่นั้นเองมีประโยชน์อะไร มันลุยไปเลยอย่าไปกลัว นะถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือผิดแล้วมันจะรู้อะไรคือถูก นะทดลองดูว่าเอ๊ะถ้านั่งแล้วถ้ามันมันลงไปสงบแล้วมันเป็นยังไงต่อ นะสงบระดับนี้เป็นยังไงถ้ามันลึกไปกว่านี้เป็นยังไงลุยเข้าไปเลยนะไม่ต้องไปกลัว นะเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าอ๋อถ้า สมมติว่าถ้ามันลงลึกขนาดนี้แล้วมันออกมารู้กายใจไม่ได้นะ ก็แปลว่ามันไม่ใช่ละ หรือถ้ามันสงบแล้วมันเพลินไปกับความสงบนั่นก็แปลว่าผิดทางแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็ให้สังเกตดู นะเพราะว่าแม้แต่ครั้งใน นะฌานนะจิตนะรูปฌาน โดยเฉพาะอรูปฌานอีกสามอันแรกนั่นนะฮะ ยกเว้นอันสุดท้ายคือเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเนี่ยมันสามารถที่จะนำมาเจริญวิปัสสนาได้ นะมันจะไปกลัวความสงบพวกนี้เพียงแต่ว่าให้สังเกตดูว่าความสงบนั้นเป็นไตรลักษณ์ไหมนะเที่ยงหรือไม่เที่ยง นะเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาอะไรเงี้ยไปสังเกตให้เห็น นะถ้ามันถ้ามันเห็นได้ทีนี้มันก็จะ วางเองนะมันจะเข้าใจอะไรขึ้นมาเองนะ นะ ข้อที่สี่ถามว่ารู้สึกปวดขา ไอ อาการเจ็บปวดอื่นทางกายเป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้เพราะไม่ใช่ตัวเราแบบนี้คิดถูก ต้องไหมคิดให้หัวแตกมันก็ถือยึดอยู่อย่างนั้นแหละนะไม่ใช่เรื่องของการไปนั่งคิดเอาอันนี้วิปัสสนึก ในความรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเราเนี่ยมันต้องเกิดเองไม่ใช่เกิดจากการไปนั่งคิดเอา นะเวลาเราปฏิบัติเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งคิดหรอกมันไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเลยคิดให้ตายใจมันก็ไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะมันได้เห็นของจริง แต่เป็นถ้ามันเห็นของจริงสักครั้งหนึ่งอย่างเช่นเห็นความเกิดความดับ นะ รู้อะไรแล้วก็ดับไปตรงนั้นรู้ทางตาก็ดับไปทางตารู้ทางหูก็ดับทางหูรู้ทางจมูกก็ดับทางจมูกอะไรเงี้ย นะเพราะมันเห็นความเกิดความดับถี่ยิบอย่างเงี้ย นะ มันเชื่อของมันเอง มันยอมรับของมันเองไม่ต้องไปนั่งคิด นะ เดี๋ยวไปมัวเป็นนักคิดอยู่นะเสียเวลา ขาก็ไม่ใช่เราเพราะขามันปวดบังคับมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ นะพอขยับหน่อยหายปวดตอนนี้ไงมันไม่เที่ยง <laughs> อันนี้ไปสร้างอารมณ์ นะไปคิดเอาเองคิดเองเออเองแล้วก็ไปสร้างอารมณ์ขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีทางยอมรับได้ นะเพราะฉะนั้นดูมันดูมันเข้าไปตรงๆ อย่าไปปรุงแต่งอะไรมาก นะ รู้สึกข้อที่ห้าคิดว่าถามว่าคิดว่าตัวเองมียังรู้สภาวะกายไม่ชัดทำอย่างไรจึงจะรู้ให้ชัดขึ้น อย่างรู้สึกว่า ชาๆแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นสภาวะอะไร ไอ้คำว่าไม่ชัดของโยมนี่คืออะไรคือไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อมันว่าอะไรกันนะ นะ รู้แค่ไหนพอใจแค่นั้นอยากจะแนะนำอย่างนี้นะ อย่าไปให้มันชัดมากไปกว่านั้น หรือให้มัน เบลอไปกว่านั้นอะไรเงี้ย บังคับมันได้ที่ไหนนะเพราะฉะนั้นมันเป็นยังไงรู้มันเป็นอย่างนั้นพอแล้วตรงๆซื่อๆดื้อๆแค่นี้แหละ นะอย่าไป กะเกณฑ์ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะไปกะเกณฑ์ทีไรเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าผิดเพี้ยนกันไปทุกที มันจะกลายเป็นการคิดเอาคิดเองเออเองนะเพราะฉะนั้น มันไม่ชัดก็รู้ว่ามันไม่ชัดพอแล้วนะมันชัดก็รู้ว่ามันชัดแค่นั้นแหละ นะขออย่างเดียวคือรู้รู้มันอยู่แค่นั้นเอง นะ ทีนี้ตัวสติสัมปชัญญะหรือตัว สมาธิของเรามันยังไม่ตั้งมั่นมากพอมันก็ไม่ชัดแค่นั้นเอง ข้อที่หกถามว่าหากเรายังเห็นความอยากอยู่เช่นอยากทำธุรกิจให้สำเร็จ เนื่องด้วยภาระที่ต้องดูแลครอบครัวควรฝึกปฏิบัติอย่างไรให้มีความ balance ของทั้งทางโลกและทางธรรม คุณก็ทำไปสิใครก็จะไปห้ามคุณผู้เจ้าก็ไม่ได้ห้ามเนี่ยไม่งั้นจะมีสัมมาชีวะเหรอ นะในมรรคแปดก็ยังมีสัมมาชีวะก็ขอให้ทำธุรกิจนั้นเป็นเรื่องของสัมมาชีวะนะอย่าไปคดโกง ใครเขา จะไปหลอกลวงใครเขาก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าประกอบอาชีพสุจริตแต่ผู้เจ้าไม่ได้ห้ามไม่ได้ผิดศีล ไม่ได้ผิดทั้งศีลไม่ได้ผิดทั้งธรรมนะก็ทำไป นะใครมั่งไม่มีภาระเนี่ย พวกที่มาปฏิบัติมีภาระทั้งนั้นแหละต่อให้พระนั่งอยู่ในวัดเฉยๆยังมีภาระเลย นะ เพราะฉะนั้น ก็ทำงานของเราไปไม่มีใครก็ให้เราไปอยู่ในถ้ำจะปฏิบัติคุณต้องไปอยู่ในถ้ำในป่านะห้ามมายุ่งกับมนุษย์อะไรที่ไหนหรอก ก็ทำไปสินะฝึกไปในขณะที่ทำธุรกิจอยู่ก็รู้สึกตัวไปถ้าใจมันมีความโลภก็รู้ทันความโลภนั้นอย่างนี้เป็นต้น นะทำธุรกิจแบบพระพุทธเจ้าเนี่ยทำอย่างนี้นะ นะเพราะฉะนั้นในความภาคเพียรในการที่จะทำงานทำการเพื่อดูแลครอบครัวนะ นะ นะเป็นเรื่องที่มันถูกต้องถ้าจะพูดอีกอย่างนึงคือพระเจ้าสอนให้งกทั้งทางโลกทั้งทางธรรม นะ ไม่ใช่พระนี่ถ้าพระนี่พระเจ้าสอนให้มักน้อยสันโดษใช่ไหมล่ะ นะให้มักน้อยนะแต่ถ้าเป็นโยมเนี่ยสอนให้สันโดษ นะห้ามมักน้อยนะมักน้อยอยู่ไม่ได้นะชีวิตฆราวาสเนี่ย นะแต่ต้องสันโดษ สันโดษคืออะไรยินดีพอใจในสิ่งที่ตนหามาได้อย่าไปโลภโมโทสันเกินกำลังของตัวเอง อย่าไปตั้งเป้าอะไรไว้สูงเกินเหตุนะ ทำเท่าที่เราพอทำได้นะ แล้วก็ให้รู้ว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยก็แค่ชั่วคราว นะให้รวยขนาดไหนมันก็ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตายก็แค่นั้นเองนะ นะดูแลกันดีขนาดไหนนะลูกเขาก็ ลูกเต้าที่เขาจะชีวิตเขาจะเป็นยังไงเราก็ไปบังคับไม่ได้นะอยากให้เขาได้ดีนั่นแหละ ก็อาจจะไปไหนก็ไม่รู้อย่างที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่เราต้องการอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับความจริงแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นทางโลกทำให้เต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็เอาสติสัมปชัญญะใส่เข้าไปด้วยไปรู้เท่าทัน นะถ้ามันโลภก็รู้ทันความโลภนะถ้ามันอยากได้ก็รู้ทันความอยากได้มากๆอะไรพวกนั้นนะ นะเราจะได้ ไม่ไปทำทุจริตอะไรขึ้นมาแค่นั้นเอง นะ ทีนี้พอเราฝึกไปบ่อยๆอย่างเงี้ยทำงานไปรู้สึกตัวไปทำงานไปรู้สึกตัวไปเราจะรู้เองว่าเออชีวิตมัน balance มากขึ้น ชีวิตมันง่ายมากขึ้นไอ้ที่มันทุกข์อยู่เพราะความคิด ยิ่งโลภมากอยากได้มากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากเท่านั้นนะเพราะไม่มีใครที่ ปรารถนาสิ่งใดแล้วได้สิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลาหรอกนะตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องได้กำไรเท่านู้นเท่านี้ได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้เรื่องปกติทีนี้ถ้าเกิดว่า เรารู้ทันมันอย่างเงี้ยนะไอ้ความอยากทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเบาบางลงไปได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นชีวิตก็จะมีความสุขมากขึ้นก็แค่นั้นเอง นะ ข้อที่เจ็ดถามว่าการที่เราสร้างเหตุไปเรื่อยๆนะ แบบนึกได้ก็รู้เผลอก็รีบกลับมาที่ฐานรู้ลมแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างแบบนี้เราจะเป็นคนเฉยไปหรือเปล่าคะเราไม่ต้องการสนองโลภะเจตสิกที่เกิดความอยากได้อยากมีค่ะ เลยเอาเท่าที่ไหว นะก็แหงอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ไหวจะไปเอายังไง <laughs> ถามหน่อย <laughs> ก็ต้องเอาเท่าที่ไหว <laughs> นะก็ดูตัวเองสิมันเลื่อยเฉยไหมล่ะไอ้เลื่อยเฉยก็คือ นานๆรู้ทีแล้วก็ปล่อยให้คิดเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะไปนั่นมันเลื่อยเฉยแต่ถ้าเกิดว่ามันมีสติรู้อยู่มันจะไปเลื่อยเฉยได้ยังไง นะมันก็ทำเท่าที่มันทำได้นี่แหละนะ อยากได้ให้ตายแต่มันกำลังเราไม่ไหวจะไปทำยังไงอ่ะ นั่นก็แค่นี้แหละ นะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆไป อย่าใจร้อนนะ ฝึกภาวนามีสงบสลับไม่สงบในการดำเนินชีวิตจะนำพลังสมาธิปรับใช้เทคนิคการแยกกายกับจิตเพื่อผ่านเวทนาให้ผ่านอ๋อนี่อันนี้ไม่ใช่คำถามอันนี้รายงาน <laughs> นะคุณอย่าพยายามไปแยกกายแยกจิตอะไรนักหนานะมันไม่ใช่เรื่องของคุณที่จะไปแยกกายแยกจิตนะ นะปัญญามันแยกของเขาเองนะไม่ใช่เราไปแยก นะ ฝึกรู้ฝึกดูไปเรื่อยๆเนี่ยพอถึงวันหนึ่งเขาเห็นความเกิดดับ นะของรูปของนามขึ้นมาเดี๋ยวเขาแยกได้เอง นะ ไม่ต้องรีบร้อน นะ ความคิดที่ไม่มีสติกำกับเราถือว่าความคิดที่ฟุ้ง ถูกต้องไหมความคิดคือความคิดความฟุ้งคือความฟุ้งนะคนละเรื่องกันนะความคิดเป็นสังขารขันธ์ ความฟุ้งซ่านเป็น ตัว อุทธัจจะ นะ เขาเรียกอุทธัจจะในภาษาบาลีนะเป็นเป็นตัวโมหะชนิดหนึ่ง นะในความคิดไม่ใช่ไม่ใช่กิเลสนะ อันนี้ต้องต้องบอกอย่างนี้นะ นะความคิดไม่ใช่กุศลหรืออกุศลความคิดก็แค่ความคิดนะ นะจิตมีหน้าที่ที่จะต้องคิดอยู่แล้วนะ นะที่ที่เป็นกุศลหรืออกุศลก็คือมันมีอกุศลเจตสิกเข้าไปประกอบร่วม แต่ว่าไอ้ความฟุ้งนี่อกุศลล้วนๆนะเพราะไอ้ความคิดอาจจะเป็นความคิดที่ดีความคิดที่ไม่ดีก็อยู่ที่ว่าขณะนั้นเป็นยังไงแต่เกิดว่า ถ้าเราสังเกตดูถ้าเรารู้ทันความคิดก็จะเห็นว่าความคิดนั้นเป็น แค่เพียงความคิดแค่นั้นเองไม่มีดีไม่มีไม่ดีดีหรือไม่ดีอยู่ที่ว่าเราไปให้ค่ามัน การให้ค่านั่นแหละคือการที่มี เจตสิกที่เป็นฝ่ายกุศลหรืออกุศลเข้าไปประกอบร่วมอยู่แค่นั้นเองนะ ทำอย่างไรให้ปัญญาตัดผัสสะต่างๆที่เข้ามากระทบให้เร็วขึ้น หมอบอกว่าเป็นอาการของโรคซึมเศร้าไม่ใช่เพราะนิสัยเรา นะ จะไปตัดผัสสะให้รู้ทันผัสสะก็ไม่ได้ให้ไปตัดผัสสะนะ การกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันกระทบทั้งวันจะไปตัดไม่ได้ยังไง นะก็ต้องตาตาบอดหูหนวกไงต้องจะตัดผัสสะนะ นะ เพราะฉะนั้นมันอย่าไปตัดมันรู้ทันอาการของการกระทบนั้น นะรู้ทันอาการของการกระทบ แน่นอนว่าโรคซึมเศร้าก็แค่โรคอย่างหนึ่ง นะ ถ้าจะว่าไปแล้วผัสสะนั้นก็แค่อาการกระทบอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่เราอยู่ดี ไอ้ความซึมอาการซึมเศร้านั่นก็เป็นของอาการของโรคอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่เราเนี่ย ไอ้ความทุกข์ทั้งหลายก็ก็เป็นแค่สภาวะอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่เราทุกข์อีกนะอันนี้ถ้าถ้าจะพูดแบบนี้นะ นะแต่ทั่วไปก็พอซึมเศร้าก็มีความรู้สึกเราเป็นซึมเศร้าอยู่เราทุกข์อยู่ นะมันแยกไม่ออกตอนนั้นก็ฝึกจากการรู้ภาษานี่แหละไปเรื่อยๆนะ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ความคิดฟุ้งคือมันตั้งใจที่จะคิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อยคนละอันกับที่เห็นสัญญาขันธ์มาทำงานใช่ไหม ความคิดกับสัญญาขันธ์คนละเรื่องความสัญญาเป็นตัวเป็นตัวจำได้หมายรู้ นะตอนแรกหนูเข้าใจว่าเห็นสัญญาขันธ์ทำงานมีความฟุ้งอยู่เพราะเท่าที่ดูสัญญาขันธ์มันทำงาน ตลอดเลยแค่ไม่ได้ไปสนใจมันดูมันเฉยๆ คือเวลาที่ ขันธ์ห้าเขาทำงานเนี่ยเขาทำเขาเกิดดับพร้อมกันอยู่แล้ว นะเขาเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันโดยเฉพาะตัวนามขันธ์ทั้งหลายนะ นะ ถ้าจะว่าไปแล้ว ไอ้ความฟุ้งก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของตัวสังขารขันธ์แค่นั้นเองมันมันต้องมีความคิดก่อนมันถึงจะนึกเออมันต้องนึกก่อนถึงจะคิดไอ้ตัวนึกคือตัวสัญญาขันธ์ไอ้ตัวคิดตัวฟุ้ง ปรุงแต่งอะไรทั้งหลายนั่นเป็นตัวสังขารขันธ์นะซึ่งมันก็ทำงานร่วมกับรูปขันธ์ที่ไปเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสใจเข้าไปรู้อารมณ์ทางทางรูปขันธ์หรือทางผัสสะนั้นแค่นั้น แล้วเวทนาขันธ์ความสุขทุกข์อะไรก็โผล่ขึ้นมาแล้วอย่างอื่นก็ทำงานพร้อมๆกันแต่จะว่าไปแล้ว ตื่นตีสี่ครึ่งทุกวันตั้งแต่เริ่มภาวนาทำไม เอ่อ ไม่ง่วงใช่ไหมรู้สึกตื่นรู้ถ้าเป็นการตื่นทำงานธรรมดาตื่นเช้าขนาดนี้ต้องง่วงเพลียแน่นอน เป็นเพราะฝึกสติตามรู้ตามดูความคิดทั้งวันหรือเปล่า นะ ที่จริงแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยนอน ดีฟสลีปอยู่สัก สองสาม ชั่วโมงมันอิ่มของมันแล้วแหละมันสามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร ได้เลย เพียงแต่ว่าเรา เป็นประเภท ต้องนอนแปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ติดมาอย่างนั้นแต่ที่จริงมันจะไม่ต้องแปดชั่วโมงหรอกผู้เจ้านอนอยู่แค่สี่ชั่วโมงแค่นั้นเอง นะ เศรษฐีนอนหกยาจกนอนแปดเคยได้ยินไหมว่า <laughs> นะขอทานออดออดแอดแอดนอนสักยี่สิบชั่วโมงนอนมันทั้งวัน ลุกมาก็ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องตื่นเวลานู้นเวลานี้นะถ้าท่านตื่นมาทำงานตื่นมาหกโมงก็ยังไม่อยากตื่นเลยใช่ไหมใจมันไม่อยากไปทำงาน แต่ท่านมีความเพียรอย่างเงี้ยนะตื่นมาตีสี่มันก็ไม่ง่วงนั่นเองมันอยู่ที่ใจของเรานะ นะเอาละตอบแค่นี้เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะต้องไป สอบอารมณ์ทางโซมนะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเย็นกัน